จะป่วยไม่ป่วยก็พูดเยอะเหมือนเดิมค่ะ ลูกคุณแม่เพิ่งเข้าเรียนเอง ยังต้องเรียนรู้วิธีจับดินสอ
C'est qui son papa?
วิธีอ่านเขียน
Moi, je pense que c'est.
ต้องตื่นเร็วๆนะคะ
มาตื่นน้องได้ไหม
อรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะทุกคน
วันนี้มาไปสกีค่ะเมื่อวาน3
มาจำ
วันมาไปสกีไม่ได้
มาตามที
วันนี้พี่มาเขามีสกีกับที่โรงเรียนนะคะ
มาใจ
ก็เลย มาส่ง
มา
นี่ก็เป็นกระเป๋าเสบียง
มีหนึ่งวันความเมื่อวานสกีมันมี
แล้วก็ ไม้สกีค่ะ
มาไปไม่ได้สกีความเมื่อวานมาไม่ได้สบาย
มา
ก็มาร้อน
บรรยากาศฝั่งโน้น วันนี้ช่วงบ่ายน่าจะมีหิมะตกค่ะ แต่ช่วงเช้านี้อากาศดี อากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนแปลงเหมือนไบโพล่าค่ะ เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวหิมะตก เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก เอาวันนี้เอานอนไม่ได้ค่ะวันนี้ <laughs> ช่วงนี้ มันเป็นช่วงรอยต่อเปลี่ยนฤดูอะค่ะ
รถมีรถ น้องให้กระเป๋าตรงนี้ได้ไหม ซูสกีกับกัสมันหนักมาก
ข้างในกระเป๋านักเรียนนี่ก็มีรองเท้าสกีค่ะ แล้วก็หมวก กันน็อก กระเป๋าเสบียง กระเป๋าเสบียงก็อยู่กับเจ้าอัญญาค่ะ มีแซนด์วิช แล้วก็น้ำค่ะ จ้ะ
ขี้หนาว เอาตรงนี้
ใช่ไหมเดี๋ยวโชเฟอร์เอาสกีก็ใส่ข้างใน รถบัสแล้วมามีแค่นี้เอง ได้ โรซารี่มันเขาอยู่ไหน เมื่อก่อนบอกโรซารี่มันอยู่ไหน มีมันให้อันนี้มาคือเขา เปิดให้คน มา
จะป่วยไม่ป่วยก็พูดเยอะเหมือนเดิมค่ะ
โอ้รถบัสมา
บัสมาแล้วอัญญาตา เดี๋ยวแม่ต้อง ช่วยพี่เอมม่าเอาสกีขึ้นไปก่อนนะคะทุกคน รอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเอาสกีไปให้คุณลุงก่อน อาตออาตอ อาตออาตอ เอมม่า จิโปเซชิ Merci.
เอาล่ะ
อันเนี้ย
อ่ะบ๊ายบาย
À ce soir.
อ่ะ ซัว จุ๊บแล้วเอ็มมาจุ๊บแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อเอ็มมาจุ๊บแล้วไง เอ็มมาจุ๊บแล้ว ไปแล้ว มาจุ๊บแล้วบ๊ายบาย ไป มาไปแล้ว
Lis les mots de l'histoire.
ตอนนี้พ่อมัดกำลัง
Un bonhomme
สอน การบ้านพี่เอมม่าอยู่ค่ะพี่
de neige.
Non?
เอมม่ามีการบ้าน
Un
Oui, un bonhomme
การอ่านเนาะ
bonhomme de
de neige, oui.
มีแค่การอ่านค่ะวันนี้
des moufles.
ที่ไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเพื่อนก็เลยเอามาให้ที่บ้านนะคะ
Alors là, tu dois lire.
Il neige, il neige, hurrah, hurrah, on va faire un bonhomme de neige. Propose Samy. Pas les moufles, pas les moufles, dit Emma. La petite cousine de Samy et Julie. Ma chérie, enfile les...
Enfile-les.
Il fait froid, insiste Tati. C'est elle, Tati.
Mhm.
Rit Julie.
Oui, t'as vu, parce qu'il a la tête dans la neige.
Pas sur moi.
Maman,
Je suis
madame,
petite.
madame, madame, madame,
Supplie
ชอบอันนี้ค่ะชอบ
Emma.
Mhm.
อันนี้ ตอนพี่มาเข้าอนุบาลหนึ่งนี่แบบ
De
อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้จับดินสอไม่เป็นนะคะทุกคน
pas patte,
Mhm.
dit Samy.
แล้วแม่ก็แอบ
C'est
ปรึกษากับคุณครูค่ะคุณครูเขาบอกว่า
Ce
ce
คุณแม่น้องเพิ่งเข้าโรงเรียนเองนะคะคนอื่นอาจจะเป็นไวแต่ลูกคุณแม่
doit
doit.
ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไ
être
Qu'est-ce que tu fais quand il y a le petit truc là?
ม่เป็นเลยอะไรเงี้ ย
Tu sais ou bien pas?
อ่านเขียน จับดินสอหรืออะไรก็แล้วแต่พัฒนาการของเขาเขา
Ça doit être.
des
ต้องเรียนรู้อะไรเงี้ยค่ะ ที่นี่แม่ค่อนข้างที่จะได้กำลังใจจาก
traces
Mhm.
de
คุณครูหรือคุณหมอมากๆเลยค่ะเพราะว่าเขา
gorge,
Gorge.
เป็น เด็กสองภาษาสอง
de rouge-gorge, c'est ça?
Ouais.
วัฒนธรรมอย่างเงี้ยบางสิ่งบางอย่างเขาอาจจะ
Ouais.
De rouge-gorge.
ช้า แต่
J'étais là.
Mhm.
บุคลากรที่นี่เขาให้โอกาสอ่ะคือเขาให้
Répond Julie.
โอกาสเด็ก
Mhm.
ให้เวลาให้โอกาสอย่างเงี้ยค่ะ
Regarde.
Oui.
อ่ะ ตอนนี้พี่เอมมาอยู่ป.1 แล้วก็
Regardez Emma.
Regarde, pas regarder.
อ่านได้แบบอ่านได้ดีเลยค่ะ
Regarde, regarde, tu le.
Disons.
ลูกมีพัฒนาการช้ากว่าคนอื่นหรืออะไร
Vas-y.
เงี้ยมันก็ต้องมีความกังวล
Ah, vous.
Vous
เนาะ ถ้า
allez
Vous allez.
เรากังวลแบบไม่มีที่ปรึกษาเงี้ยคว
voir ce
Ce que.
ามเป็นแม่มันจะรู้สึกยิ่งห่วงไปค่ะคนนู้นก็พูดอย่างงู้นคนนี้ก็ว่าเอ้ยลูกอ่านไม่ออกเขียนหนังสือไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ที่เนี่ยค่ะเขาแบบ
que vous allez
เขาให้กำลังใจคุณแม่กับเด็กๆดีมากเลยนะคะ
voir, dit papa.
Vous allez voir ce que vous allez voir, dit papa.
แบบ ยังไม่ถึงเวลานะคะคุณแม่ลูกคุณแม่เพิ่งเข้าเรียนเองยังต้อง เรียนรู้วิธีจับดินสอวิธีอ่าน
C'est qui son papa?
Moi, je pense que
เขียน อะไรอย่าง เงี้ย
ça doit être lui, peut-être.
Moi, je pense que c'est lui.
อีกอย่างน้องเป็นเด็กสองภาษาสองวัฒนธรรมคือเขาคุยดีมากค่ะจนรู้สึกว่าแม่ได้กำลังใจจากจุดนี้ค่ะก็เลยปล่อยทุกอย่างให้เป็นหน้าที่ของ
Vas-y.
Encore
คุณครูของคุณหมอเงี้ยค่ะจ้ะ
plus grand, encore plus grand, papa.
แม้แต่วิธีการจับดินสอ คุณครูเขาก็ห้าม
Vas-y, continue.
พ่อกับแม่
Ça doit être.
Oui.
สอนจับนะคะทุกคน
Encore plus grand, papa.
เขาบอกว่า
Dit Emma.
ถ้าคุณพ่อกับคุณแม่สอนจับ
Plus
ดินสอแบบผิดวิธีเขาจะเขียนได้ช้าแล้ว
Plus.
grand,
Plus gros.
มันจะเป็นผลเสียกับ
gros,
ข้อมือของเขาด้วยค่ะ
papy.
Papy.
การจับดินสอ
C'est lui son papy.
คุณครูบอกว่าให้เป็น
Vas-y, finis, continue.
หน้าที่ของ
Plus
คุณครูเป็นคน
Gros.
gros.
สอนเองค่ะอัญญานี่ยังไม่เข้าเรียนแต่เขาจับดินสอถูกเพราะว่าเขาเรียนรู้จากพี่เอมมาเขาเห็นพี่เอมมา
Oui, vas-y, continue.
Santé,
จับแบบนี้เขาก็แบบจับตามอย่างเงี้ยค่ะตอนแรก
maman.
พี่เอมมาตอนเข้าอนุบาลหนึ่งเนี่ยเขาจับแบบกำค่ะจับแบบกำทั้งมืออย่าง
Rentre vite,
Non, oui.
เงี้ยค่ะ
rentrons vite.
คุณครูก็ไปสอนเอา
Mais au chaud.
Non.
ห้ามตัดผมตัวเองนะโอเคไหมคะ
Au
Montagne,
coin.
coin,
ห้ามตัดผมตัวเองโอเคกล่องดินสอของพี่มาก็จะมีเนี่ยค่ะสีพวก
d'un
นี้ก็เบิก
Rentrons vite nous mettre au coin d'un bon feu.
ที่โรงเรียนได้ค่ะอันนี้เป็น รัฐบาลช่วยนะคะส่งให้งบโรงเรียนแบบซื้อแจกนักเรียนเนี่ยค่ะ
Qui veut encore
ถ้าหมด
des
สุดแท่งนี้ก็ไปเบิกได้
Quand on demande quelque chose, qui veut des crêpes?
ยางลบ ดินสอ
Demande papa.
แล้วก็มีกรรไกรกับ ไม้บรรทัดด้วยค่ะแต่ว่า
Demande papa. Moi,
ไม้บรรทัดพี่มาอยู่โรงเรียนที่นี่
c'est
นักเรียนขึ้นป.1 นี้ต้องใช้กรรไกรแล้วนะคะทุกคนต้องมีในกล่องเครื่องเขียนนะคะ
Samy et Julie. Moi,
Ouais.
กรรไกรเล็กแบบที่เจ้าอัญญาดาตัดค่ะ
Je connais
แม่ก็ให้เขาเรียนรู้จับไปเรื่อยๆค่ะถึงมันจะมีคมแต่เขาค่อนข้างที่จะ
une
Une.
ระวังอย่างเงี้ยเพราะว่าขึ้นอนุบาล1อนุบาล2เขาก็เริ่มได้ ใช้ได้เรียนรู้อย่างเงี้ยค่ะพอป.1
P, c'est un P ça.
เนี่ยเขาก็ต้องมีไว้ในกล่องดินสอ
Comment
Commence.
ให้เริ่มสัมผัสให้เริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
Et
ห้ามเล่นของพี่ มากหมดนะลูก
c'est elle.
Alors tu marques,
ในห้องเนี้ย ค่ะถ้าเกิดว่ามีคนใดคนหนึ่ง
tu entoures le B, alors c'est la petite cousine de Jamie, c'est lui.
ป่วยไม่ได้ไปโรงเรียนอย่าง เงี้ย
Et Julie, c'est ça.
C'est lui.
คุณครู เขาก็จะหา
Alors là, t'entoures Samy.
เพื่อนที่สามารถอาสา เอาการบ้านมาส่งให้เด็กคน
Alors des traces de pattes sont un rouge-gorge, un renard, une bille.
ที่ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ซึ่งแม้ว่า มันดีเพราะ ว่าเด็กๆทุก คนเขาจะได้
C'est à qui?
เรียนทันกันนะคะถึงเขาไม่ได้ไป
Tu te souviens des traces?
Rouge-gorge.
โรงเรียนวัน สอง วัน
Alors, tu entoures rouge-gorge, c'est le premier.
ป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่การบ้านเขาก็ถึงมือตอนเย็นเขาก็ทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทันเพื่อนนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เรากินอันนี้ค่ะ อันนี้
มัน
เดี๋ยววันนี้ได้เหนียวนมเหนียวนมตอนกลางคืน
สวัสดีค่ะ ค่ะ ตอนนี้พ่อมัดก็ไปทำงานเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ก็จัดการให้สองแสบเขากินข้าว แล้วก็ อาบน้ำแปรงฟันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวแม่จะมาทำแซนด์วิชเนาะให้พี่มาเขาห่อไปกินเป็นอาหารว่างที่โรงเรียนนะคะ
Pas fait exprès. Aïe, tu m'as arraché.
เดี๋ยววันนี้ดูทีวี ดูไหน
T'es prête? Pitié.
เสร็จเรียบร้อยค่ะ
Attends.
มาใจใจมา
อ่ะ
โอ้ยอย่าไม่ไปกับมา
เดี๋ยวอัญญาถือไปให้พี่เอมมาที่บัสเนาะ
Fournisson.
ได้
อ๋อโอเคโอเค
Ok, alors je pose tout là.
เดี๋ยวไปส่งพี่เอมมาพรุ่งนี้กันที่บัสโอเค
ใจใจมา
อัญญาไปส่งพี่เอมมาที่บัสโอเค
Moi comme langue.
มานั่นนี่มา
อือฮะเอาไปให้เอมมาที่บัสเนาะ
Allez, à lâche, lâche.
เนาะมันจะจำนี่
อือฮะ ใช่ค่ะ แบกไปให้พี่เอมมาส่งพี่เอมมาที่บัสเนาะ
อาจารย์นะ
1, 2, 1, 2, 1, 2.
อ๋อฮะ เอาวางไว้ค่ะวางไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปอัญญาต้องตื่นให้ทันพี่มานะโอเค ต้องตื่นเร็วๆนะคะ
มอตื่นน้องได้ไหม
แน่อันตรายอันตรายค่ะไปพี่เอมม่าขึ้นนอนได้แล้วค่ะเดี๋ยวไปล้างจมูกก่อนเร็ว อัญญาตัวเองก็ไปอาบน้ำเร็วๆมาเร็ว ไปอาบน้ำค่ะลูกไปเร็วๆใครไม่ฟังหม่าม่าหม่าม่าไม่ให้ไปส่งพี่เอมม่าพรุ่งนี้นะ เร็วลูก ลากไปค่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตาม Subscribe ค่ะ กดติดตาม เอมม่าขอตัวไปก่อนนะคะ
ไว้เจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่
คลิปหน้าค่ะ
คลิปหน้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้
สำหรับคลิปนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอยังฝันดีค่ะ
พอแล้วบ๊ายบายฝันดี ทุก FC ฝันดี ฝันดีป้าป้าฝันดียายยายฝันดี ย่าฝันดี
ลุงป้าน้าอา
น้า ลุงป้าน้าอา
พี่
พี่พี่
ฝันดีนะคะ
ฝันดีนะคะบ๊ายบาย Bonne nuit grand-mère. Bonne nuit.
คนดื้อไงคะ ไปโดนอะไรมาอีกอะ
ดูตัวมันนี่ป๊าป๊าหนูนี่เขียวนะ
แขนไปโดนอะไรมา
มูมูมู นะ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 นี่เนี่ย
ใครทำ
เนี่ย
แมว แมวที่ไหนเราไม่ได้เลี้ยงแมวแมวที่ไหนมาขูดแขน แมวที่ไหนคะ ไม่รู้ ไปข่วนอะไรไม่รู้ค่ะมาโทษแมวเนี่ยข่วนอะไรไม่รู้ นอนได้แล้วเดี๋ยวมันก็หายพรุ่งนี้ก็หายแล้วค่ะ ฝากกดไลค์ไหมคะ
จะมันนิ้วน้ำ
อ่ะลงไปกินน้ำไป
จะมามามาตัวตรงนี้
ให้มาม่าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
เนี่ยมามามา no
โอเคมาม่าไม่ได้ไปหรอกค่ะมาม่ารออยู่ตรงนี้นะคะ
มาตัวที่นอนตัวมัว
โอเคค่ะ มาแล้วเหรอคะ
แต่มาที่น้ำ
กินน้ำแล้วเหรอ
แต่น้ำน้ำน้ำอ่า
ไม่ต้องแสดงขนาดนั้นค่ะพี่ๆรู้แล้วว่ากินน้ำยังไง ฝากกดไลค์ไหมคะเนี่ย
อุ้ย
อย่าดุกดิกสิ
น้ำมา นี่ดิ มามามาดูบ่
อย่าทำอะไร กดไหมคะถ้าไม่กดหมามาลงไปนะ แน่ เป็นอะไรนี่คึกมากเลยนะวันนี้น่ะหายไข้แล้วคึกจังเลยอ่ะใครเหนื่อยอ่ะมาม่าเนี่ยเหนื่อย
มามานันดาป๊าป๊า
ค่ะมาม่านอนที่ห้องป๊าป๊าค่ะ
No, mama, no, papa non.
ป๊าป๊าไปทำงานป๊าป๊านอนได้ไง
No, papa ma.
เดี๋ยวป๊าป๊ามาค่ะ
Papa, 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 มันจาม papa มาชี papa มาจาม
มาม่าป๊าป๊ามาตี 3
No, papa, papa, papa ma, papa ma, papa ma.
ป๊าป๊ามาจากที่ไหนอ่ะ
Papa ma, papa ma, itu papa, papa tu tu tu.
อะไรนะคะ
Tu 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 tu.
มาม่าไม่เข้าใจนะปิดปากไว้อ่ะ
No, papa tu di bam.
ป๊าป๊าอยู่ที่บ้าน อ๋อนับเวลาเขาดาวรอป๊าป๊าเหรอ
ดูใจ
พูดเลยอ่ะถ้าพูดเอง
ใจ
กดแชร์
ดูเจ
ให้อัญญา
ดานา
ด้วยนะคะ
ด้วยดาตา
สำหรับคลิปนี้
ตับจับกินนี้
อัญญาไปก่อนนะคะ
แต่จิกันดาตา
สวัสดีค่ะ
แต่จิตาเดจี
ฝันดีนะคะ
ตันนี่ดีจี
ฝันดีนะคะจีจี้เหรอ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เดดีนะว่าจิตาเจียว